การเตรียมตัวสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะในการวางแผนแล้วก็ในการเตรียมตัวอย่างละเอียดเพื่อให้ใบสมัครของเราเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจจนผ่านเกณฑ์การพิจารณานะคะซึ่งกระบวนการนี้ก็จะแบ่งออกเป็นหลายขั้นตอนซึ่งถ้าหากเราเตรียมตัวได้ดีก็จะเพิ่มโอกาสในการได้รับการตอบรับจากสถาบันที่ต้องการจะเข้าไปเรียนได้มากขึ้นนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการเตรียมตัวสมัครเรียนต่อแบบละเอียดกันนะคะเหมือนกับจับมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็เริ่มจากการประเมินความพร้อมกันก่อนนะคะซึ่งก็ อาจารย์ก็เคยได้ทำคลิป checklist การประเมินความพร้อมของเรา6ด้านเอาไว้นะคะก็ลองย้อนไปดูกันได้นะคะ เมื่อเราประเมินความพร้อมเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการสำรวจความสนใจของตัวเราเองแล้วก็เลือกสาขาที่เราอยากจะเรียนนะคะคือพอเราตัดสินใจพร้อมแล้วว่าจะลุยแล้วนะคะจะเรียนแล้วขั้นตอนต่อมาตอนนี้นะคะก็เป็นเรื่องสำคัญก็คือเราต้องเลือกเส้นทางการเรียนของเรานะคะ ซึ่งจากการประเมินความพร้อมมาแล้วเนี่ยเราเองก็จะรู้ตัวแล้วนะคะว่าเหตุผลที่เรามาเรียนต่อเนี่ยคืออะไรเช่นเราอยากจะพัฒนาตัวเองทางด้านวิชาการให้ลึกขึ้นเราอยากมีความก้าวหน้าทางอาชีพมากขึ้นหลังจากเรียนจบหรือว่าเรามี passion สำหรับการทำวิจัยหรือทำงานทางวิชาการหรือว่าการเรียนต่อจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในอาชีพระยะยาวของเราที่เราอยากจะเป็น นะคะหรือว่าอาชีพที่เราอยากจะทำต้องอาศัยการเรียนจบระดับป.โท ป.เอกซึ่งเมื่อเราทราบเป้าหมายของเราชัดแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยเลือกเส้นทางที่จะเดินหรือสาขาที่เราจะเรียนหรือว่ากำหนดทิศทางของการเรียนให้ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะอาจจะช่วยเราในการที่จะระบุสถาบันที่เหมาะสมที่เราจะเลือกได้นะคะ ทีนี้เส้นทางเดินที่จะเรียนต่อโทเอกเนี่ยพอเราหาเจอแล้วใช่ไหมคะว่าความสนใจที่เราจะเรียนต่อเนี่ยมันไปทางสาขาไหนทีนี้เราก็จะระบุได้แล้วนะคะว่าสาขาวิชาที่เราต้องการเรียนเนี่ยอย่างชัดเจนเลยเนี่ยมันคือสายไหน นะคะแล้วเราก็จะศึกษาให้ละเอียดว่าสาขานี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับกำหนดหัวข้อหรือทิศทางการวิจัยที่เราจะต้องอยู่กับมันไป 2-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งในเรื่องของการเลือกสาขาที่ใช่เนี่ยนะคะอาจารย์ก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะก็ลองย้อนกลับไปดูกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องนั่งคิดแล้วก็คุยกับตัวเองอย่างจริงจังนะคะว่าเราถนัดอะไรกันแน่วิชาไหนหรือสาขาวิชาทางด้านไหนที่มันจับความสนใจเราจริงๆ นะคะมีปัญหาวิจัยไหนที่เป็น passion ที่เราอยากจะค้นคำตอบจริงๆนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกสาขาที่เหมาะสมได้นะคะ พอเรารู้แล้วว่าเราอยากเรียนสาขาไหนนะคะ เราก็จะต้องมาลงมือหาข้อมูลเกี่ยวกับสาขานั้นนะคะ หรือสาขาที่อยู่ในความสนใจของเราหรือใกล้เคียงอย่างนี้นะคะ ก็คือเราก็จะมาทำการสำรวจค่ะว่ามีโปรแกรมหลักสูตร สาขาวิชาหรือว่าคณะอะไรอยู่บ้าง มีมหาวิทยาลัยไหนที่เราสนใจนะคะ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะค้นคว้าข้อมูลมหาวิทยาลัยนะคะ ทั้งในและต่างประเทศมาประกอบกันก็ได้นะคะ ที่มีชื่อเสียงในด้านนั้นนะคะ เราอาจจะดูเรื่องของการจัดอันดับการประเมินคุณภาพ หรือชื่อเสียงของคณะหรือสถาบันในสาขานั้นๆก็ได้นะคะ รวมถึงเราอาจจะเริ่มที่จะทำการตรวจสอบดูค่ะว่าแต่ละมหาวิทยาลัย แต่ละโปรแกรมหรือว่าหลักสูตรเนี่ยเขามีความต้องการหรือมีเงื่อนไขอะไรบ้างอย่างเช่น ต้องทำวิจัยทางด้านไหนไหม งานวิจัยพวกนี้สอดคล้องกับเป้าหมายของเราในระยะยาวไหมนะคะ หรือว่าหลักสูตรนี้มี requirements ด้านภาษาอังกฤษไหม ว่าเราต้องสอบภาษาอังกฤษ ของอะไร TOEFL IELTS หรือว่า CUTEP ได้ระดับที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ หรือ requirement บอกว่าต้องมีการแนบร่างหัวข้อวิจัยหรือเปล่านะคะ ตรงส่วนนี้เราก็ต้องศึกษา requirement ให้ชัดเจน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารนะคะ หรือว่า คุณสมบัติที่เราจะต้องเตรียมให้ตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราอาจจะเปรียบเทียบมหาวิทยาลัยและหลักสูตรที่เปิดสอนในสาขาที่เราสนใจเนี่ยจากหลายๆสถาบันดูนะคะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบวัตถุประสงค์เนื้อหารูปแบบการเรียนการสอน แล้วก็เงื่อนไขของการเรียนนะคะ เพื่อเราเองจะได้มีข้อมูลสำหรับตัดสินใจเลือกสถาบันที่เราอยากจะเรียนได้อย่างชัดเจนขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษนะคะ เช่นถ้าหากว่าหลักสูตรเนี่ยต้องการให้เราผ่านระดับภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรปริญญาเอกเนี่ยมักจะ require ให้เราเนี่ยมีระดับภาษาอังกฤษแนบไปด้วย ดังนั้นเราเองก็ควรจะเตรียมสอบภาษาอังกฤษไว้นะคะ โดยดูว่าแต่ละหลักสูตรต้องการคะแนนจาก การสอบระบบไหนนะคะ แล้วก็ เราก็ควรที่จะเริ่มฝึกทำข้อสอบนะคะ เพื่อประเมินความสามารถของเราในด้านภาษา ซึ่งการวางแผนการสอบภาษาอังกฤษแล้วก็เตรียมตัวอย่างละเอียด รวมถึงถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ทำตารางเวลาสำหรับฝึกฝนในเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก็จะทำให้เราเนี่ยมีเวลานะคะที่จะฝึกเนาะแล้วก็ปรับปรุงคะแนนสอบของเราให้มันดีขึ้น ก็จะทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมเอกสารที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าหลักสูตรที่เราอยากจะเข้าไปเรียนเนี่ยเขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง มี requirement อะไรบ้างนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้แล้วนะคะว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมเพื่อการสมัครเรียนมีอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะคะส่วนใหญ่แต่ละหลักสูตรเขาจะแนะนำเอาไว้นะคะตามเว็บไซต์นะว่าขั้นตอนในการสมัครเนี่ยจะต้องการอะไรบ้าง ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปทำตามที่เขาแนะนำได้เลยนะคะสำหรับเอกสารที่มักจะต้องแนบไปนะคะก็อย่างเช่น transcript นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องเตรียมติดต่อมหาวิทยาลัยเดิมเพื่อขอ transcript โดยเฉพาะถ้าเป็นระดับปริญญาเอกที่เป็น international program นะคะ ก็ต้องตรวจสอบดูนะคะว่าเราต้องแปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษหรือไม่นะคะ เอกสารต่อมาก็จะเป็นคะแนนสอบภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น resume หรือว่า CV นะคะ ซึ่งเราก็ต้องสร้าง CV ที่สั้นกระชับแล้วก็น่าสนใจนะคะ โดยใส่ข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์การศึกษา งานวิจัย ทักษะของเรานะคะ แล้วก็ประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่สมัครนะคะ รวมถึงบางหลักสูตรเนี่ยเขาก็อาจจะ require ให้เรามีจดหมายรับรองหรือว่า letter of recommendation นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะต้องไปขอนะคะ ขอใครใครจะเป็นคนเขียนก็จะเป็นอาจารย์เก่าของเรา หรือว่าหัวหน้างานของเรานะคะ ที่จะเป็นคนเขียนให้ ซึ่งเทคนิคก็คือเราต้องขอคนที่เขารู้จักเราแล้วก็มีความคิดเชิงบวกกับเรานะคะ คนที่เข้าใจความสามารถของเรา แล้วก็มีมุมมองที่ดีต่อการทำงานต่อบุคลิกภาพ หรือต่อความเป็นตัวเราในแง่มุมที่ดี เพื่อเวลาที่เขาเขียนเนี่ยเขาจะได้รับรองเราอย่าง strong นะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คนที่อ่านจดหมายรับรองเขาก็รู้สึกได้ว่าโอ้เราเป็นคนที่น่าสนใจนะนี่นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยทำคลิปที่จะอธิบายให้ละเอียดเฉพาะเรื่องอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องเขียน statement of purpose นะคะ เพื่อแสดงให้เห็นถึงแรงจูงใจในการเรียนแล้วก็เป้าหมายในอนาคต ซึ่งถ้าเป็นการเรียนในไทยนะคะก็จะไม่ค่อยให้เราเขียนไอ้ statement of purpose นะคะ แต่ว่าหลายที่นะคะจะให้เราเขียนเป็น concept proposal หรือว่าเป็น brief research proposal นะคะ ซึ่งก็จะหมายถึงเป็นเอกสารที่สรุปถึงหัวข้อวิจัยที่เราอยากจะทำนะคะ เป็น tentative research topic นะคะ ซึ่งบางหลักสูตรเนี่ยจะ require ให้เราแนบไปด้วยเลย เพราะว่าเขาจะดูว่าเราเนี่ยมีไอเดียหรือว่ามีความสนใจเกี่ยวกับหัวข้อวิจัยไหนบ้าง แล้วก็มันจะสอดคล้องกับหลักสูตรไหม เขาจะมีคณาจารย์ที่สามารถที่จะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้เราในเรื่องนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะต้องเตรียมเขียนแนบไปเนาะถ้าเขาต้องการ ซึ่งหัวข้อนี้อาจารย์ก็จะเดี๋ยวจะทำคลิปต่างหากเอาไว้อีกเช่นกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะถ้าเราเคยทำงานวิจัยหรือมีเอกสารเสริมอื่นๆ ก็อาจจะแนบเตรียมไว้สำหรับแนบไปกับใบสมัครได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจทานแล้วก็เตรียมส่งใบสมัครนะคะ ก่อนที่จะส่งใบสมัครนะเราก็ต้องตรวจสอบเอกสารทุกอย่างอีกครั้งนะคะ โดยการอ่านทบทวนให้ชัดเจนเนาะตรวจหาความผิดพลาดในการสะกดหรือไวยากรณ์นะคะ พยายามอย่าให้มีข้อผิดพลาดนั้น แล้วก็อ่านคำแนะนำการสมัครของแต่ละมหาวิทยาลัยให้ละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าเราทำตามข้อกำหนดทุกประการนะคะ จากนั้นก็ลงทะเบียนในระบบสมัครเรียนออนไลน์เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องกรอกข้อมูลตาม field ต่างๆที่เขากำหนดให้เรากรอกนะคะ แล้วก็อัปโหลดเอกสารทุกอย่างตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราควรจะต้องอัปโหลดเอกสารที่ถูกต้อง นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องพยายามส่งใบสมัครตามกำหนดเวลาที่เขากำหนดด้วยนะคะ โดยถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามส่งใบสมัครล่วงหน้านะคะ อย่างช้าที่สุดก็ไม่ควรเกิน 1-2 วันก่อนปิดรับสมัครอย่างนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 7 ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับการสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือระหว่างที่เราส่งใบสมัครไปแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอเนี่ย เราก็ควรจะเริ่มศึกษาแนวคำถามนะว่า คำถามที่เขาใช้กันในการสัมภาษณ์เนี่ยเป็นคำถามประมาณไหนแล้วเราน่าจะตอบยังไงนะคะ เพื่อที่จะดึงจุดแข็งหรือจุดโดดเด่นของเราออกมานะคะ อย่างเช่นคำถามเกี่ยวกับประวัติส่วนตัว เป้าหมายในการศึกษา ทำไมถึงสนใจเรียนสาขานี้ ในอนาคตอยากเป็นอะไรนะคะ หัวข้อวิจัยที่อยากจะทำเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราก็ลองฝึกตอบคำถามดูนะคะ โดยเวลาตอบก็พยายาม ทำให้มันมีโครงสร้างที่ชัดเจน มีลำดับ ไม่วกวนไปมานะคะ แล้วก็แต่ละคำตอบอาจจะมีเหตุผลหรือหลักฐานหรือตัวอย่างสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ โดยอาจจะลองฝึกกับเพื่อน แล้วให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์ดูนะคะ หรือถ้าจริงจังมากกว่านั้นก็อาจจะลองอัดวิดีโอสัมภาษณ์นะคะ เพื่อดูบุคลิกตัวเอง ดูหน้าตาท่าทางเวลาตอบ ดูวิธีการพูดจังหวะการพูดของเราอะไรแบบนี้นะคะ ว่าโอเคไหมเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเราอาจจะเตรียมคำถาม สำหรับถามผู้สัมภาษณ์กลับด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีกรรมการสอบสัมภาษณ์ก็อาจจะเปิดโอกาสให้เราเนี่ยถามคำถามได้นะคะ เราก็อาจจะเตรียมคำถามเอาไว้สักหน่อยนะ เป็นคำถามที่เราเองอยากรู้จริงๆนะคะ หรือเป็นคำถามที่แสดงให้เห็นถึงความสนใจอย่างจริงจังในหลักสูตรนั้นๆก็ได้นะคะ ถ้าเรามีคำถามอะไรที่เราไม่รู้จริงๆอยากจะถามก็สามารถถามได้นะคะ หรือถ้าเราไม่รู้จะถามคำถามอะไรก็ลองคิดคำถามเกี่ยวกับโครงสร้างหลักสูตรดูไหมนะคะ ถามเกี่ยวกับการวิจัย การสนับสนุนนักวิจัย หรือโอกาสในการทำงานวิจัย ร่วมกับอาจารย์ หรือโอกาสในการทำงานในอนาคตอะไรแบบเนี้ยได้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการติดตามผลแล้วก็วางแผนสำรองนะคะ ก็คือถ้าเราสมัครไปแล้วแล้วก็ถึงเวลาตอบกลับแล้วเรายังไม่ได้รับการตอบกลับในเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถติดตามตรวจสอบสถานะใบสมัครทางออนไลน์หรือว่าอีเมลเพื่อติดตามผลนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามได้นะคะ นอกจากนี้เราเองก็ควรเตรียมแผนสำรองไว้โดยอาจจะ ทำการสมัครไว้หลาย ๆ ที่นะคะเผื่อนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้รับการตอบรับ แล้วก็ถ้ามีการตอบรับจากหลายที่นะคะ เราก็ค่อยเอามาชั่งน้ำหนัก แล้วก็เลือกที่ที่อยู่ในใจเราเป็นอันดับต้นๆ ตามที่เราได้สำรวจ แล้วก็เลือกไว้ในข้อ 2 ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือถ้าเราไม่ได้รับการตอบรับในครั้งแรกเนี่ย เราต้องไม่ท้อแท้นะคะ แต่ว่าเราควรปรับปรุงเอกสารหรือเตรียมตัวใหม่ เพื่อสมัครอีกครั้งในรอบถัดไปหรือว่าสมัครที่อื่นนะคะ ต่อไปนะ อย่าท้อแท้เป็นอันขาดนะคะ เอาละค่ะ การเตรียมตัวอย่างเป็นขั้นตอนและละเอียดรอบคอบก่อนที่จะสมัครนะ ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้รับการตอบรับจากสถาบันที่ต้องการนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเรามีแผนการที่ดีสำหรับเอกสารทุกชิ้น การสอบและการสัมภาษณ์อะไรพวกนี้ที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะยิ่งทำให้เราสามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่เขาพิจารณารับเราเข้าไปในหลักสูตรได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ก็หวังว่าพวกเราจะได้ประโยชน์จากมันนะคะ แล้วไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ